เลือดนะครับทุกคนแดงๆแบบนี้เลยนะครับ อืมเข้มข้นมากนะฮะ สุดยอด
อันนี้ใครมารถรถตั้งกับพี่ต้องมาทีมบอลนะครับเนอะ
ใช่ไหมครับ
ใช่พี่สองสองนี่ผมที่กำห้าไปไหน ผมสองเพชรเพชรเหรอ
อันนี้ซ่านะครับ ไม่ต้องแถมนะครับพี่เอาปกตินะครับ
อีมาโอ้อีมากดดันเพื่อพี่เพื่อพี่พี่ เพื่อ พี่เพชรตัว ตัวเพชร ที่กำหนึ่งสอง สองว่าปอหนึ่งปอหนอ
ถ้าไม่เผ็ดเดี๋ยวไปเติมพริกเองได้นะครับ นี่เดี๋ยวไปเผ็ดเดี๋ยวแก้ไม่ได้นะ
เลย
สวัสดีครับผมตะลอนถ่ายคลิปนะครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็อยู่ที่หน้าโลตัส คำเที่ยงนะครับผมเดี๋ยวพาทุกคนนะครับมาดู ร้านนี้นะครับผมขายดีมากๆนะครับเป็นร้านลาบนะครับผม ลาบควายลาบหมูนะครับผมดังในโลกโซเชียลมากๆนะครับตอนนี้ดูลูกค้านะครับผมเยอะมากนะครับมารอตั้งแต่ร้านยังไม่มาเปิดนะครับผมก็ลูกค้ามาถึงนี่ครับมาหยิบบัตรคิวแบบนี้ได้เลยนะครับ ของเราหยิบเป็นคิวที่หกนะครับผมอ่าเดี๋ยวพาทุกคนนะครับมาดูบรรยากาศการขายนะครับวันนี้นะฮะดูเลยครับ พี่แชมป์สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม อ่าพี่แชมป์ตามสบายเลยนะครับลูกค้าเยอะมาก
เดี๋ยวอยากให้ดูกะละมังลาบก่อนนะคะทุกคนค่ะ
นี่โอ้โห
อันนี้น้องที่กำลังพัดขึ้นนี่คือ อันนี้ตักแล้วเดี๋ยวลาบใหม่ใช่ไหมคะ
นี่ฮะ ครับโอ้โหนี่ครับผมกะละมังใหญ่นะนี่ นี่นะฮะ อันนี้เป็น ลาบอะไรนะครับพี่ตัวนี้
ลาบหมูพี่
อันนี้เป็นลาบหมูนะครับ ลาบหมูดิบนะครับทุกคน
ลาบหมูจะมีสอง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 อันพี่
นี่สองอันนะครับ อีกอันนึงเป็นอะไรครับผม
เอ๊ะสองสอง
คือลาบแค่วันกะละมังแค่นี้
เอาลาบวันละหนึ่งกะละมังใช่ไหมครับพี่ถ้าเป็นลาบหมูกะละมังใหญ่เมื่อกี้ที่เห็นไปนะครับ
กะละมังนี้นะ
โอ้กะละมังใหญ่นะ
นี่กะละมังเลยนะกะละมังหลวงนะ
นี่นะฮะ โอ้
อันนี้ย่อไซส์แล้ว ของเราเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เองนะคะทุกคนขาของตัวนิสสันนะน้องบอมแบมของเราสามารถขึ้นได้ แล้วก็ลงได้แบบปลอดภัยเลย
นี่ครับทุกคนนะครับแถวลูกค้านะครับโอ้โห เต็มร้านนะครับไม่มีที่เข้านะครับตอนนี้
อยู่คุณถ่ายคนมายืนเนี่ย
ครับผม โอ้ลูกค้าเยอะไม่มีที่จะยืนนะครับตอนนี้หน้าร้าน
อืม
ครับผม เจ้าคนขี้ยิ้มใหญ่ๆเลย
เอาหมูแจกตรงนี้
หมูเนี่ย เมียน้อยอ่ะ
ใจเย็นนะเมียน้อย ก็ไม่คือเงียบปิ้งได้ครับ
ครับนั่นคือเกือบไปแต่ว่าเกือบบดีอ่ะโอ้โห เห็นว่าพวกที่เขาว่าบอกว่าเฮ้ยเพื่อนอย่างมันดักไปกับมันว่าเป็นยิงกับวันนั้น โอ้ยไม่เอามาพูดกันแรกกวมกันนะ ถ้าฝาสองหมื่นลูกผมเรียบร้อยออกมาเบอร์สาม
สองหมื่นนะครับผม
เบอร์สามผมเบอร์สาม
สองหมื่นก็คือ
เบอร์สี่
สองร้อยนะครับ
เอาอย่างพี่
เอาลูหนึ่งแล้วก็ลาบหมูหนึ่งแล้วก็ ลาบ ดิบหนึ่ง
พี่ขอคิวหน่อยเจ้า
มาคิว
อ่าลูกค้ามาหยิบบัตรคิวได้เลยนะครับวางอยู่โต๊ะสีแดงนะฮะ
เพื่อเพื่อพี่จำย่ายย่ายย่ายเพชร
โอ้เส้นสองยางมาสอง รูปานกลางอ่ะ
อันนี้ลูกค้าสั่งแบบ เป็นเป็นลูกใช่ไหมครับพี่
ครับพี่
ลูกกับลาบนี่มันแตกต่างกันยังไงครับพี่
มันเป็นเลือดนะพี่อันนี้อันนี้มันนั้นเป็นเป็นน้ำอันนี้เป็นเป็น
อืมอืม
เป็นลาบอ่ะเฮ้ย
ครับ
ว่า ปัญหาครับจริงๆไม่รู้จะรู้ตันได้เฮ็ดใหญ่สอง รูหนึ่งว่าสอง
รูหนึ่ง
นี่ครับผมอันนี้เป็นเป็นลูกนะครับ เดี๋ยวดูพี่เขาจะปรุงนะครับตัวนี้นะครับอันนี้เป็น เลือดนะครับทุกคนแดงๆแบบนี้เลยนะครับ เข้มข้นมากนะฮะ สุดยอด
อันนี้ใครมาโรตัสกับพี่ต้องมาทีมพอนะครับเนอะ
ใช่ไหมครับ พี่แชมป์บอกว่าถ้ามาโลตัสคำเที่ยงนะต้องมากินตัวนี้นะครับไม่งั้นมาไม่ถึง นี่แบบนี้เลยนะครับ
ใหญ่นั่งได้ ลาบควายสองสอง เจ้พี่สองสองนี่ผมที่กำห้าไปไหน
ผมสองอะนะผมสองแล้วก็เพชรสองเพชรสอง
ผมสองเพชรเพชรเหรอ เออ
หนึ่งสองนะฮะสูตรหนึ่งสอง อันนี้เป็น
หนึ่งสองพี่ สอง
สองสอง
อันนี้เป็น ลาบควายดิบนะครับทุกคนนี่สุดยอดนะครับผม
ลาบควาย
อือหือ พ่อวันนี้เอาอะไรครับวันนี้
ผมเอาหมู
เอาหมูนะครับ
รู้แยกถุงอยู่ครับ
มาถึงเดี๋ยวสิบเอ็ด
อ่าทางหน้าร้านพี่เขาจะมีทั้งหมด สี่แบบนะครับ นี่อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นซ่านะครับเดี๋ยวให้คุณพ่อบอกผมนะครับอันนี้เป็นซ่าเนาะ อันนี้เป็น
ลาบควาย
ลาบควายนะครับผมอันนี้แล้วครับเป็นอะไรครับตัวนี้
ลาบหมู
อันนี้เป็นลาบหมูนะครับอันนี้เป็นเป็นลู่นะครับอ่านี่ฮะ
ลู
ใหญ่
นี่ ถ้าเป็นลู่นี่ก็จะเป็นแบบเลือดแดงๆนะครับผมเยอะๆหน่อยนะครับ
น้ำเลือด
นี่ครับ
พี่ลองออก ลองออก แต่ว่าผู้ชายแบบนี้เอาเปิดดีๆเปิดหมดแล้ว ครับผมหมื่นห้าที่ ต่อไปผม เบอร์ห้าครับ เพชรเพชรกับพี่
เอาซ่าไหม ซ่าหนึ่งกับควายหนึ่งค่ะ
มีบางคนนะครับที่ผมสอบถามมานะมาสั่งโอ้เยอะมากนะครับไม่แน่ใจว่าไปกินกี่คนนะครับพ่อสั่งวันนี้เท่าไหร่นะครับพ่อ
เรือเรือครับ
สอง
เพชรเจ๊มา
สองชุด
สองชุดนะครับชุดเท่าไหร่นะครับ
เพชร เพชร
ชุดละห้าร้อย
ชุดละห้าร้อยเอาไปกินกี่คนครับ
กินสองคน
สองคน
เก็บไว้
<laughs> เก็บไว้ได้เนาะเก็บในตู้เย็นได้นะ
อืมเก็บไว้ได้ ใส่ตู้เย็นได้
ไม่ต้องมาบ่อยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องมา
ถ้าผมตักนักไปบอกได้ครับ
ไม่ต้องมาต่อแถวบ่อยแบบนี้
ไม่ต้องมาต่อแถว
โอเคครับผมนี่
ถ้าตักนักไปบอกได้นะ
นี่คือกลยุทธ์ในการซื้ออีกอย่างหนึ่งนะครับ
ครับผมหกร้อยจ้ะ โอ้โหหกพันด้วย
<laughs>
ครับผมมาต่อไปผมหก ผมหกของใครเลยอ่ะ เรียก
ของผมครับของผม
เนี่ยพี่
ให้เดี๋ยวให้ผู้จัดการผมสั่งเลยครับ
เอาควายหนึ่งซ่าเจ้า ควายหนึ่งซ่าหนึ่ง
อันนี้ซ่านะครับ ไม่ต้องแถมนะครับพี่เอาปกตินะครับ
อีหมาโอ้ยอีหมากดดันเพื่อพี่เพื่ออะไรดีพี่
<laughs>
อ่ะเพชรผม พี่เพชรผม
เอาแบบ
เพชรผม
เอาเผ็ด
เอาเผ็ด
ผมไม่มาก
อะไรนะอมมากอะไรนะ
ครับผม เอาหนึ่งสองพอ โอเคครับ
เพชรสอง
ครับผมใส่ไปเลยครับพี่ อ่ะคิวที่หกนะครับ ของผมเองนะครับ
บ้านนี้จะเอากี่ล้านวิวครับเนี่ย
อ่าถ้า เอฟ ซี เมตตาก็ฝากกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับ
เอาเนอะช่วย กดแลกดไลค์กดแชร์กับน้ำมันเนอร์ฮัน
ถ้าได้หนึ่งล้านวิวเดี๋ยวผมจะมาอีกไม่ไม่ได้ผมก็จะมา
มาด่ามั้งเหรอ
อันนี้ครับผมอันนี้เป็นลาบควายนะครับผมตัวนี้ทีเด็ดนะฮะ ตัวนี้เลยที่ตามหาที่ตามมา
ได้ร้อยหนึ่งเจ้าหลักไว้
เอาใส่ไปหนึ่งร้อยเลยครับ อืม ผมไปอยู่ไหนมานะครับเพิ่งมาเจอร้านนี้สุดยอดมากๆเอาหนึ่งสองพอหนึ่งสองพอ
ผม หนึ่งสอง
โอเคหนึ่งสอง
เพชรสอง
เผ็ด
หนึ่งสองมาบอกเจ๊
เจ้าเจ้าพอแล้ว
โอเคครับโอเคครับ
บอกเพชรจะไปเติมพริกที่บ้านเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวอ้วนว่าพี่พะเยาลำแม่เนาะ
วันนี้ผมขับรถมาจากจังหวัดพะเยาหนึ่งร้อยกิโลเพื่อมาหาพี่แชมป์เลยนะครับวันนี้
รอลาบร้านนี้
อ่ามากินเหล้าร้านนี้เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าใครมาไกลกว่าผมนะวันนี้ อ่า
คำเดียวนั่นแมนเนอร์ หนึ่ง นี่กลับมาหนึ่ง สองครับพี่ ขอบคุณห้า
โอเค หมื่นห้า
ขอบคุณครับผมขอบคุณห้าบาทขอบคุณครับพี่
จัดไปครับ โอเคครับขอบคุณครับผมคิวผมได้แล้วนะฮะเดี๋ยวใครคิวที่เจ็ดครับผม
ครับขอบคุณครับ มาต่อไปผมมาเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดเบอร์แปด เอาอย่างมา
อ่ะสั่งได้เลยนะครับ
เอาเนื้อหนึ่งหมูหนึ่งค่ะ
อันนี้เป็นหมูนะครับทุกคน
พี่พี่เอาเอาแปะโต๊ะเกลือลงเข้าไปให้มันเตียวได้เอาเตียวในในในลูกแปะเก้าอี้อ่ะ
ดูครับพี่น้องครับผมน่ากินมากนะครับ
เกลือ พี่เพชรตัว ตัวเพชร กี่กรัมหนึ่งสอง สองว่าปอหนึ่งปอหนอ
ถ้าไม่เผ็ดเดี๋ยวไปเติมพริกเองได้นะครับนี่เดี๋ยวไปเผ็ดเดี๋ยวแก้ไม่ได้นะ
ว่าหัวมันไหนวะ
โอ้โหนะครับ ลาบกะละมังใหญ่นะครับผม ขายหมดทุกวันนะฮะดูครับกะละมังใหญ่จริงๆครับ
หลังนะ
โอ้โห นี่ฮะอันนี้เป็นลาบควายนะครับผมสุดยอดนะครับ ลาบเหนือลาบเชียงใหม่นะฮะ
เรือ นี่อะไรแม่แม่ตาครับ เฮ็ดผม
นิดหน่อยค่ะ
หนึ่งปอเฮ็ดละหนึ่ง
นึ่ง
เท่าไหร่ค่ะ
ร้อยดีปี แบ่งแบ่งเสื้อแบ่งนี่มันหนังลูก เอาอีเก็บของแล้วเก็บเลย
โอเค
โอ้โหนะครับไม่แน่ใจว่าลูกค้ามาจากไหนนะครับแห่มา โอ้รวมอยู่ร้านเดียวนะครับตอนนี้
เจ็ดอยู่ลูก นั่งได้พี่
ได้
มา
โอนแล้วนะคะ
หยิบบัตรคิวหรือยังครับ
เออ
เข้าไปอ้อนมือครับพี่โอเคป่ะ
นี่ครับบัตรคิวอยู่โต๊ะสีแดงเลยครับ
มาเบอร์แปดเบอร์เก้า
ตอนนี้ถึงคิวที่เก้าแล้วนะครับตอนนี้เดินทางไวนะครับ
เบอร์เก้า เบอร์สิบ
สองชุดหมู
เมียอยากเมียน้อยคน
สองชุด
อ่า รู้ได้ไงนะ
นี่ครับ
เอาเอาแล้วนะป๋าแล้วออกไปจากบ้านเมียจะเดือดร้อนหรอนะ
ฝาบวก จัดไปให้
เผื่อป๋าเผื่อป๋าครับครับผม
เพีย
โอเค
เพียเด็กๆด้วย
อีกแซวอีกแซว
นั่งได้ครับเนี่ยตั้งได้ครับเนี่ย
อ่านี่ครับผม
เรือจองป๋าเพชร
โอเคครับสองครึ่ง
สอง สองสอง
สองครึ่งนะ
สองครึ่งหนึ่งสอง ครึ่ง นี่ครับผมแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห
ฮะแม่แม่เบอร์อย่าง สิบเอ็ดครับผมสิบเอ็ด เอาเลยครับป๋า
เอาเรียกเลยห้าร้อยห้าร้อยเลย
ห้าร้อยครับห้าร้อย ห้าร้อยก็คือห้าสิบนะครับ
นั่งได้นั่งได้ครับเนอะ
แต่ถ้า ถ้ากีบนี่หลายหลายหลายตังค์นะเนี่ย
อ่าถ้ากีบนี้ห้าสิบก็น่าน่าจะประมาณ
ห้าพันเอ้ยไม่ได้
เท่าไหร่ครับ
พันละยี่สิบ
น่าจะประมาณ
พันละยี่สิบเออสามหมื่นสามหมื่น
สามหมื่นกีบนะครับผม ประมาณนี้นะ
ครับ
แล้วพี่ว่าผมหวังได้เมียให้นู้นมาเหรอ
<laughs>
ไปมัน
ไปบ่อยครับไปบ่อยพี่
เออ
ไปมันล่ำ
ไปแต่พี่ไปคนเดียว
แต่ ถ้าผมมาที่นี่บ่อยความลับผมน่าจะแตกเยอะนะ
มาต่อไปผม
ห้าร้อยห้าร้อย
เอาห้าร้อยครับผม
เดียวป่ะ
สอง
โอ้นี่นี่ลาบหมูนี่ก็สุดยอดนะครับ วันนี้ลาบหมูนี่ ลาบกะละมังใหญ่นะครับทุกคน ประมาณสี่สิบกิโล
หกสิบพี่
หกสิบกิโลโอ้โหนี่ผมจะไปลดให้พี่แกนะ
เรื่องกำ บ้า
รถเดี๋ยวลูกค้าไม่พอ
หกสิบกิโลนะครับ เฉพาะลาบหมูวันนี้ ถ้าเป็นควายเท่าไหร่พี่
ควายมันแปดโลพี่
แปดกิโลเนาะมันแพงเนาะ
ปลาเพื่อเพื่อกำ
อ่ะ นี่ครับผมบรรยากาศนะครับผมตลาด
ปลาเฮ็ดที่กำครับ
โลตัสคำเที่ยงนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ใครอยากกินลาบ หมูลาบควายลู่ซ่านะครับผมมีอยู่ในร้านเดียวนะครับในราคา ห้าสิบหกสิบหรือว่าสั่งแบบราคาเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวพี่จัดการให้นะครับ
ปลาไส้ ครับผมจะได้อ่านป่าลืม
นี่ ป๋าจัดไปห้าร้อยวันนี้
อืม
มึงวันนี้ป๋า ถ้าป๋าแยกสองถุงเหรอ
ฮะ
แยกสองถุงไหม สองเมียนะกะ
เออสามเมีย
สามเลยโอ้โห คนเชียงใหม่นี่เมียเยอะ
ปลาคนที่ไหนปลาคนที่ไหนครับเนี่ย
อ่า
เป็นคนที่ไหนครับปลา
ฮะ
เป็นคนที่ไหนครับ
ไม่ลืม
อ๋อครับ
แม่ลืม อ่ะโอเคครับก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่แชมป์มากๆนะครับผม
อันนี้อันนี้ครับผมโอเคครับผมครับมาตาครับผมครับผมครับผม
ครับผมลูกค้าเยอะมากครับตามสบายเลยครับพี่
ครับผม สิบสิบสอง
นี่ครับผมอ่ะใครที่มา
สิบสาม
เที่ยวนะครับผมตลาดโลตัสคำเที่ยงนะฮะก็มาอุดหนุนได้นะครับผมอ่า นี่เลยนะครับสุดยอดนะครับบรรยากาศนะครับผมโอ้โหนี่สุดยอด อ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมตลอดแต่คลิปต้องขอตัวนะครับผมลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ